โอ้มันเพียงหน้าผากเขาไปว้ายมัน
สูงใหญ่ดีเนาะ
น้อยเลย น้อยน้อยเดี๋ยวพี่น้อย
ครับสวัสดีครับมื้อนี้พามา
เออ
ชมงัวพ่อใหญ่หงวนครับมื้อนี้ เป็นงัวงามบรามั่น บรามั่น ลูกผสม ว่าสิมาถามเพิ่นเพิ่นสิเปิดราคาบ่เพิ่นบ่เปิดหรอกครับ แต่ว่ามีอีกตัวหนึงอันบ่พ่อใหญ่ตัวนั้นบ่
ตอนนั้นเปิดราคาอยู่
ตัวนี้เอามาให้ส้มอันต้น
หมื่น
ต้นคลิปครับตัวนี้ เพิ่นว่ามันหูดี กินหญ้าดี
โอ้สบายแล้ว
แต่เอาจุงอ้อมๆให้พี่น้องคนเบิ่งแนวไง ตอนนี้
ไปดู
เขาเจ้ามาให้หลายปานใดก็
แสนสี่
ตอนนี้เพิ่นก็ให้เขาเจ้ามาให้สิบสี่นะครับแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่ทันได้ขาย อ่าย่าง
มาพี่ลาไว้
จับยุมย่างมาจังหน่อยวันนี้
มาลูกลูกไว้
เออนี่ครับเบิ่งเหลี่ยมตัว
มาแม่มาแม่ รถ
แดงจนแสบตาก็ว่าได้ครับ
มาพี่มาพี่มาพี่จะไปโมซ่ากันเข้ามา
ลูกของเขาก็เป็น ผสมสมอย่างไรสมโตบ่
ผมพอพัน
ผสมพอพันธุ์ลูกสี่เดือน ตัวนี้ก็มาให้ทาย
มามามาพี่มาพี่มาพี่ลูก
เอามาให้เบิ่งซื่อๆครับตัวนี้ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวสิเอามาเปิดราคาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ไล่ลูกมันนั่งนะพ่อพอดีผมลงรถบ่ได้ครับรถเข็นนั่งรถเข็นก็เลย ย่างไปบ่ได้ แต่ว่าอยากมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งในช่อง อ่าคนเสื่องง่วนะครับ เลยเอา มาหาเบิ่งครับเบิ่งเห็นรถเข็นแล้ว เพิ่งเห็นรถแล้ว ความสูงคนกับความ สูงงัวก็งัวเกียบท่วมหัวครับเบิ่งลูกของเขาครับ อันนี้ก็บ่ได้อยู่แดดปานใดครับเทิงหุ่มเทิงแดด ลูกสี่เดือนหนังหนาดีครับ ตัวนี้เป็นตาเอาอยู่ครับ หาตัวจับยากครับ จูงมาใกล้ๆกันนะพ่อใหญ่
มาพี่ลามา
ลูกมันก็สร้างดอกเบิ่งแม่นี่แหละแม่ยังไงดี
รถ
นี่ครับ หันทั้งท้ายมาให้เพิ่นเบิ่งน้ำแน่ ทั้งท้ายทั้งท้าย
ไปพ้นไปพ้นไปพ้น
สูงก็สิประมาณร้อยหกสิบเนาะพ่อใหญ่เนาะเบิ่งทรง คนก็สิสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบห้า มันจากห้นไปหากินหญ้า
ไป
ไปเอาอันเอาตัวที่เปิดราคามาให้เพิ่นเบิ่งบาทพ่อใหญ่ ตัวที่เปิดราคาน่ะ ครับเบิ่งลูกของเขา มา มักน้ำเพิ่นอยู่ครับ แต่ว่า มากระตังบ่ค่อยมีปานใด ให้ เดี๋ยวสิ เพิ่นกำลังเอาอันตัวที่สอง มาให้เบิ่งครับ ตัวเพิ่นเปิดราคาไป รอแป๊บหนึ่งครับ ใจเย็นๆ เป็นงัวสาวบ่พ่อใหญ่
งัวสาว งัวความผม
ผสมแล้วบ่
แถวคู่หนึ่งงัวความสมแล้ว
งัวแขวคู่หนึ่งงัวพร้อมผสม ใกล้ใกล้สิขึ้นแล้ว นี่ครับคอกของเพิ่นก็คอกน้อยๆ คอกบ้านๆแต่ว่างัวนี่ สุดยอดครับโอ้หนังหนาดี
โอเคพอดีนี่
นี่ครับ ส่วนส่วนสูงก็จะอยู่ประมาณอะไรนะพ่อใหญ่นี่นี่ครับตัวนี้ครับเพิ่นเปิด
ร้อยสี่สิบ
ท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบครับ
อ่า
ร้อยสี่สิบ
วิดแทกแล้ว
แทกแล้วแม่นบ่
ครับ
ตัวนี้เป็นว่า
เปิดหกหมื่นต่อได้
อ่า พร้อมผสมเปิดเท่าไหร่ก็
หกหมื่นต่อได้
อ่าตัวนี้ก็เพิ่นเปิดราคาไปหกหมื่นครับ หกหมื่น ต่อรองเพิ่นได้ครับโทรมาคุยกันเบอร์ใดพ่อใหญ่เบอร์ จำเบอร์ได้บ่
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสองห้า
หนึ่งหนึ่งสองห้าพ่อใหญ่หวนครับโทรมา อ่า ต่อรองกับเพิ่นได้ครับคันผู้ใดมักงัวแม่สาว อ่าพร้อมผสมครับ ไปเลี้ยงไปกับ รอมันเป็นสัตว์กะผสมได้ครับไปเรียกตัวเลยครับอีกบ่โดนครับ
บ่โดนบ่โดน อยู่โดนสม
เนื้อหนังกะ เบิ่งคนหน่อยครับคนกับงัวกับความสูง นี่ก็สิน้อยก็แม่บางหันนิดนึงครับเพราะว่างัวมันคนละราคา
รถ เออ
ตัวนี้ราคาหลักหมื่นบางหันเป็นราคาหลักแสน หูเครื่องเครื่องบดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ได้เบิดได้เบิดเกียงดำ
บดครบ เครื่องดำ
งาน
บดได้เบิดครับรับประกันอยู่บ่นี่ขาทกขาถอน
เปิดประกันเบิดทุกอย่างเลย
ประกันเบิดทุกอย่างเพิ่นว่าครับ
บ่ประกันตะลูกมันสั้นเซิง
บ่ประกันตั้งแต่ลูกบ่ทันได้ผสมครับ เพิ่นประกันขาทกขาถอนให้ครับ
แขงขาถอน
ครับ
ลูกคางสุดลูกคางจมผมขืนได้
ครับลูกค้างสุดหรืออ่า มีตำหนิเอาง่ายๆคือมีตำหนิ
เออตอนนี้อยู่
เพิ่นรับประกันครับรับประกัน
รับประกัน คืนได้
คืนได้ครับ หนังหนาดีครับตัวนี้
หนังหนาเลยอะ
ถือว่า ระดับหนึ่งเลยเหรอครับ
โอ้กูมาจ่อยดิ กูซื้อมากูมาใส่อาหารน่ะนะมันกินดีขึ้นพี่ไว้เด้อ
เปิดหก
นั่นน่ะอาหารสอบน่ะ
เพิ่นเปิดหกสิบครับหกสิบต่อรองได้ครับ
หกสิบคุยได้
คุยได้ เอาเบอร์โทรอีกจักหน่อยกันนะเบอร์โทรเอาเอาย้ำๆเบอร์โทรมากันนะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสองห้า
หนึ่งหนึ่งสองห้า พ่อใหญ่หงวนครับโทรมา
บ้านโนนสูง
บอกกับคุยนำเพิ่นได้ครับ อ่าอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับโทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับถ้าผู้ใดมัก
ลำดีเง่าพร้อมแล้วง้อตัวนี้
งัวตัวนี้ยาวครับเบิ่งกะเนื้อหนังหนาดีครับเนื้อหนังบ่ต้องห่วง เป็นงัวสาวพร้อมผสมครับ ส่วนสูงกะอยู่ร้อยสี่สิบบวกครับ
แมน
ร้อยสี่สิบบวก ตำหนิกะเพิ่นกะประกันให้ครับถ้าผู้ใด
ประกันวัตถุอย่างประมาณนี้
สนใจที่อยากได้งัวงามๆไปเลี้ยงกะโทรมาหาเพิ่นได้ครับ ครบเครื่องครับตัวนี้ครับโบดครับ
ติดต่อเลยตัวติดต่อเลย
เอ่อ
หรือมาหาผม
โทรมาหาพ่อใหญ่หวนนี่แหละครับ เพิ่นให้เบอร์ไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะให้เบอร์อยู่อัน อ่าอยู่หน้าคลิปครับเดี๋ยวลงเบอร์โทรอีกแค่นึง
มีค่าคอมอยู่ดอก
ก็มีตัว ตัวหนึ่งเนี่ยเนาะใหญ่มีตัวนี้ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียว
ตัววังหันนี่ก็เพิ่นเป็นแม่คอกครับ เพิ่นก็เก็บไว้
ยืนสวยพ้นแล้วแม่น
ครับเบิ่งทาเข้ายืน
งัวอยู่ตลาดตลาดอันคำเตยมือดีบ่ซื้ออะไรจักตัวเลยค่าถ่วมมันหมด
ราคาแพงกว่าอันนี้ตี
ราคาแพงแต่บ่บ่งามเท่ามันมา โอ้บ่ซ้ำ บ่ดีมะทอมัน
นี่ครับสำหรับผู้ใดที่สนใจก็อย่าลืมครับโทรมาหาเพิ่นได้
ยืนดียืนงามงัวแม่น
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับตัวหน้าก็จังว่ากันใหม่ครับ
อ่ะเข้ามา
สวัสดีครับผม
หาหยาได้ป่ะ
ยาวดีเนาะยาง
ไปละเข้าไป หู้ความเลยยุ่น หัวแม่น